สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับช่องโจ พารวย
ค่ะพ่อสบายดีครับพ่อ
ครับสบายดีอย่างนี้คุณพ่อ กำลังเก็บ เอา ทุเรียนต้นไป ปลูก หัวสุรินทร์พี่น้อง
โอ้ โอ้ ปลูก
อย่างนี้ หา หมูเจ้ามันไปบ่ได้เพราะว่ามันติด เวลารถที่ก็
อ๋อ
อย่างนี้มันบ่ติดแล้ว
ติดเวลารถ10 ล้อเนาะจะไปปลูกสุรินทร์ว่าหั่น เฮ็ดจริงทำจริงตัวนี้ไหม
มัน15 คันเพราะว่ามันเป็นกระบวนยาวมันไปแบบ มันต้องมีคนนำหน้า
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันสิหนุนซอย
<laughs>
มัวเด็กไผเด็กมันเนี่ยสมมุติ
จากระยองไปสุรินทร์โอ้ก็ ไกลเติบอยู่ดีเนาะแต่มันมีทางลัดไปอยู่
ก็รัดไปแล้วรัดตั้งยังเนี่ย ไปแถวๆรอชายแดนแม่เพิ่นเขาอย่าง
วิ่งเส้นเลียบชายแดนไปบ่พ่อ
แม่น
ก็ออกจันทน์บ่ออกจันทบุรีบ่
แม่น
อ๋อ
เป็นรัฐใจสุรินทร์นี่ล่ะบ่ไกลหรอกพี่น้อง
อันนี้ก็ ทาง ไปสุรินทร์ ปลูกทุเรียนเนาะค่ะอุบลก็ไปปลูกมาแล้วเนาะพ่อเนาะ อุบลนี่จักไร่คือ75บ่
คิดที่มาเลย
สุรินทร์นี่ร้อยเท่าใดก็พ่อ
113เลย
อืม ผู้ใดอยากขายที่ให้พ่อดาบก็บอกได้เลยเนาะค่ะ แต่ว่าซื้อบ่ต่ำกว่าเท่าใดก็พ่อ ซื้อบ่ต่ำกว่าเท่าใดก็75ไร่บ่เจ็ด
แม่น70ขึ้นพี่น้อง
ซื้ออยู่70กว่าไร่ขึ้นเนาะคันซั้นมันก็สิเฮ็ดได้บ่เต็มที่เนาะคันซื้อน้อยๆก็ได้ บ่
การพื้นที่กระต้อนกระแต้นครับบ่ซื้อ
ก็บ่คุ้ม
ซื้อพื้นเดียวกันเลย แต่มันหายากเนี่ย
ซุมื้อนี้เนาะ
งานมันหายากพื้นที่เดียวกันน่ะ พระเจ้าอยากขายกันแต่ว่ามัน บ่อยู่นำกัน มันเลยผู้ซื้อมันซื้อบ่ได้ คือยังบ่เป็นคนทำหน้าเนาะ เอามาเข้าเรื่องกัน เลข สองกฐินจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง ก่อนสิขึ้นก็ ให้คุณพ่อขอ ลงเบอร์โทร ไว้จักสามเบอร์พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องที่เขามา ร่วมทำบุญนำ เอาว่าหันนะ ก็ไปทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านหนองแวงแล้วพี่น้อง ก็นึกว่าคนคนเดียวกันบ่แม่นนะพี่น้องที่คุยกันกับช่อง โจ พารวยถ้าสมัย โดนนะพี่น้อง เป็นหัวแต่มัด ได้ยินคลิป เพิ่นเลยออกโทรมาเลยรับสายพี่น้อง อันนั้นก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดคุณแม่ วิไล คุณแม่วิไลเวียงคำนะพี่น้องนามสกุลเพิ่น บ้านม่นพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ว่าจ้อยๆผมก็บ่รู้นะพี่น้อง รู้แต่ว่าจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ตัวบ้านผมบ่รู้ แต่เพิ่นก็พูดจริงทำจริงเลยพี่น้อง ทอดวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 67เด้อพี่น้อง มาคลิปนี้ของคุณพ่อที่ ให้เลข กฐินเด้อพี่น้อง เอาเลยวิ่งไป
เลขกฐินติ
นะครับ
เลขกฐินจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
โอ้มีเลขกฐินพร้อมนี่บัดนี้ เลขกฐินเนาะค่ะ ทำบุญดิ กฐินวันที่ 10ติพ่อ
วันที่ 10ทอดวันที่ 10ครับ FC ผู้ใดก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ต้องจบบ่รวยก็มีบุญวาสนาก็ จริงจังเข้ามา ร่วมทำบุญเด้อพี่น้อง แล้วตาท่าท่าเด้อพี่น้อง บ่เรียไล่เด้อพี่น้องบอกตรงๆไม่เรียไล่ ถึงกับ ยอดบุญบลาพี่น้อง
เลขกฐินเนาะค่ะ เลขกฐินเขียนหัวข้อว่าเลขกฐินเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น หัวข้อเลขกฐินจังหวัดร้อยเอ็ด บ้าน ม่น
เลขกฐินนะ จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นเอาหยังงั้นเหรอพ่อ
อันนี้คุณพ่อบ่รู้ ว่าเพิ่นเอาอย่างนั้น
แต่ว่าเพิ่นบอกมาแม่นบ่
เพิ่นบอกบุญมา เพิ่นว่าคุณพ่อมี FC หลาย ก็มันก็ ต้องหันบังไปจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ 59,009 บาทไป
จ้ะ
ก็ดีใจนำ
จ้ะ อันนี้เป็นเลขกฐินเนาะค่ะ ส่วนที่หาไปจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ยอดไปแล้วเนาะพ่อส่งให้เพิ่นแล้วเนาะ
ส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ได้50,000 กว่าบาทอยู่
59,009 บาท
59,009 บาท บัดนี้กฐินจังหวัดร้อยเอ็ด เลขตัวใดพ่อ
กฐินจังหวัด
ฮะ
ฮะ
เนี่ยเลขตัวใดค่ะพ่อ <laughs> มาแล้วบ่
ได้แล้วบ่ได้เวลาบ่
จ้ะ
บน เลขกฐินร้อยเอ็ดให้วิ่ง6เด้อพี่น้อง
บนบ่ค่ะพ่อ
บนคือบนล่างคือล่าง
ค่ะ บนวิ่ง6ค่ะ
บนวิ่ง6ข้างล่างวิ่ง0เด้อพี่น้อง
ข้างล่างวิ่ง0บ่ค่ะล่าง
ล่างวิ่ง0
ค่ะ ค่ะพ่อ
ส่วนตัวรูดบน2เลยพี่น้อง
บนรูดสอง
นั่น ข้างล่างให้รูด0ออกแบบนี้แหละบางงานเขาเจ้าก็รูด6เขาเจ้าก็ได้มา ร่วมทำบุญนำคุณพ่อดาบเซียนระยอง แต่คุณพ่อดาบเซียนระยองบ่ได้รูดเด้อพี่น้องได้แต่วิ่ง15 ล้านพี่น้อง
บนวิ่งหกรูดสองเนาะพ่อถูกเนาะ
ถูกครับถูก
ล่างวิ่งศูนย์รูดศูนย์เนาะค่ะ
กันที่มาพูด กันที่ว่าให้วิ่ง 2ก็ได้แต่ว่ามันหลายตัวเพราะว่าเลขสั่งล็อกเขามันเลขผมอยู่แล้วพี่น้อง ก็บ่ต้องไปนี่ให้ พี่น้องคิดเอาเพราะว่า ผมให้แล้วให้เน้นแล้วคือ บนให้ รูด2ให้ปักหลักเลข2ว่าง่ายเลยพี่น้อง ภายใน2ตัวนั่น
จับคู่ค่ะพ่อ
ส่วนจับคู่ให้6 2 7 6 2 7
หก
6 2 5 6 2 8
627 625 628
เมื่อคลิปนี้ บ่มีการตัดหางให้เลยพี่น้องให้พี่น้องไปตัดเอาเองเพราะว่ามันหลาย กันมาหางไหนให้ตัดหางนั่นละ เลข2ตัวมันก็มีแต่เพียง พอตัดให้แต่พอ27 25 28นะโจ
27 25 28มันบ่ค่ะ
แม่น
สองโตเนาะ
ไอ้ช่วงไอ้
เลขสองโตเนาะ
แม่น ไอ้ช่วง ส่วนคู่หนามันน่ะคู่หาตู้สู้ที่ถูกก็แล้วถ้าพี่น้องไปตัดเอา
ล่างเดี๋ยวพ่อบัดนี้
ล่างให้ บ่ล่างก็ให้ สองหางให้กับน้ำ เบ้ากับเบ้ามันเลขหางเดียวนั่นน่ะจะให้กับน้ำ6 0 9 0
มีสองตัวเท่านี้เนาะ
นั่นให้กลับน้ำพี่น้อง 6 0 0 6 9 0 0 9 ตัวใดมันเคยออกกับศูนย์แรงๆเลยคือ9009แล้วพี่น้อง เป็นแต่ว่าเขาสิล็อกเลข6ลงล่างบ่แค่นั้น มัน ได้ยินข่าวเด็กสัญจรบ่ลูก
สัญจรบ่สัญจรบ่
ว่ามันสัญจรอยู่ลพบุรีนะ
เอ้าบ่ สัญจรติ
สิแม่นบ่ลพบุรี แม่นบ่แม่นก็ออกคือเก่าล่ะพี่น้อง90น่ะพี่น้อง คลิปกฐินนี่ เล่นไป9009เด้อพี่น้อง
เน้นที่90บ่ค่ะ
ครับเลขล่าง สุดสามตัวกฐินเนี่ย ให้เน้นสองหางเด้อ625 627เด้อพี่น้อง
เน้นหนักๆก็คือ627กับ625เนาะค่ะ
แม่น
สองโตก็27กับ25แม่นบ่ค่ะ
แม่น ส่วนไอ้28กับบ่แม่นตัวกันเด้อพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ในชุดเต็มชุดกฐินพี่น้อง บ่ได้แม่นตัวกัน มันก็พร้อมที่ออกคือกันล่ะพี่น้อง แต่สโลแกนมันเลขดังๆมันน่ะคือ627พี่น้อง มันไปติดเลขหวยซองเพิ่นซองละแสนน่ะ
ค่ะ เอา บัดนี้สิขอทวนให้ FC แล้วก่อนเนาะ
ครับ
เลขพ่อดาบเซียนระยอง1พฤศจิกายน2567เป็นเลขกฐินจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ บนวิ่ง6ลูด2เนาะค่ะ ล่างวิ่ง0เนาะค่ะ3ตัวบนมี627 625 628พ่อเสียงมันสะท้อนเนี่ย ค่ะ
เอาได้แล้ว
3ตัวมี627 625 628เนาะค่ะส่วน2ตัวมี27 25 28เนาะค่ะ เน้นอยู่627กับ625เนาะค่ะส่วน2ตัวล่างเน้นที่27กับ25เนาะค่ะ ส่วนล่างก็มี60กับ90เน้นหนักๆคือ90เนาะค่ะกลับนำเด้อ6006 9009เนาะค่ะ อันนี้ถูกต้องแล้วค่ะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ ผู้ใดอยากร่วมกฐินกับพ่อเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็ร่วมกฐินหรือบ่จั่งใดก็อยากร่วมกฐินกับพ่อก็ฝากได้เด้อเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ฝากมาทั้งช่องโจพารวยก็ได้พี่น้องวันที่10เด้อพี่น้อง
10 พฤศจิกายนก็เหลืออีกวันที่16ก็ได้อยู่เนาะวันที่10เอ้ยวันที่10พฤศจิกาก็ทันอยู่ค่ะเพราะว่า1พฤศจิกายนก็เลขก็สิออกเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังก็โทรมาก็ได้เดี๋ยวจะเอาบัญชีพ่อดาบให้เนาะค่ะเพราะว่าทางโจพารวยจะไม่เอาบัญชีตัวเองให้เนาะค่ะจะเอาแต่บัญชีพ่อดาบให้เด้อตามนี้ล่ะเนาะพ่อเนาะเอา
ครับผม
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภหรือจังใดผู้ใดมีประสงค์จะร่วมบุญกฐินกับพ่อดาบศิลยองเนาะค่ะโทรมาที่เบอร์โจพารวยก็ได้เนาะค่ะหรือสิโทรไปหาพ่อดาบก็ได้เอาให้เบอร์เพิ่นบ่พ่อหรือจั่งใด
ให้เบอร์คุณพ่อไปโลดแต่ว่าช่วงระยะช่วงนี้พ่ออาจบางทีพ่อสิบ่ว่างก็รอได้ลูกเพราะว่าพ่อกำลังระดมรถไปปลูกทุเรียนมันติยุ่งน้ำ
เอากันนะข้าซั่นก็เพิ่นโทรมาหาโจเนาะโจสิเอาบัญชีพ่อให้เนาะ
ครับผม
ก็เอาตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะเพราะว่าโจสิบ่ให้ผ่านบัญชีตัวเองเนาะค่ะงานบุญงานกฐินเนาะเป็นการสร้างบุญก็ให้บัญชีโดยตรง
คลิปนี้ก็คุณแม่วิไลเวียงคำที่ท่านเป็นเจ้าภาพ
จ้ะ
กับคุณพ่อนักประทายกอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านม่นถ้าได้ยินคลิปก็ให้ประสานมาทางต้องโจบ่รวยเลยพี่น้องเบอร์โทรของลูกสาวนะครับที่คุณพ่อที่มอบให้มอบหน้าที่ให้เพิ่นทำ
ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะโทรหาโจก็ได้ค่ะหรือจะมาขอเบอร์พ่อดาบกันโดยตรงก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวแล้วงานบุญงานกฐินเนาะค่ะผู้ใดทำก็ได้บุญเนาะค่ะไผบ่ทำก็คือว่าเนาะพ่อเนาะเป็นจ้ะบ่ได้
บ่ห้ามนะครับพี่น้อง
จ้ะไม่ได้บังคับกันเด้อค่ะ
บ่ได้บังคับทำหน่อยทำหลายก็อยู่กับจิตใจนะพี่น้องเพราะงานนี้กะท่านบ่ทำกะมันมีคนอื่นทำคือกันพี่น้องทุกอย่างบ่บังคับเพราะเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าเฮ็ดจริงกะโหลบอกข่าวมาคุณพ่อครับยางซอยได้คุณพ่อก็ซอยทั่วทุกทิศเลยพี่น้องล่าสุดมันมากะจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านวัดบันแบงกับไปแล้วพี่น้องนั่นคือ 59,009 บาทเด้อพี่น้องแต่ว่ายอดกฐินไปจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านลูกพี่น้องกะสิลูกก็ลูกช่วงหลังหวยออกแล้วพี่น้องสิแก้ข่าวให้
เนาะ เอา บอกกล่าวงานบุญนำ งานน่ะแนวทางตัวเลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนำเนาะค่ะ ก็ให้มีโชคมีลาภมีหมานเนาะพ่อเนาะ อวยพรให้เพิ่นแหน่ค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องโจ พารวย ครับ คุณพ่อดาบเซียนระยอง ที่เป็นแรงศรัทธาแรงใจ ที่อยู่ข้างๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คน คลิปนี้เป็นคลิปหวยรัฐบาลไทย กฐินบ้าน จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านม่อนเด้อพี่น้อง ซึ่งคุณแม่ให้คุณพ่อดาบเซียนระยองร่วมเป็นเจ้าภาพครับ ทีมงานทั้งช่องหลายๆ ช่องพี่น้อง กะหนึ่งคือช่องโจ พารวย สองช่องเซียนน้อย สามช่องใหญ่ๆ ก็เจ้าช่องพ่อไสว ช่องมหาเฮง ช่องเจี๊ยบ 65 นะครับ รวมแล้วก็ 47 45 ช่องแล้วพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดี สวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็พ่อดาบก็ฝากบอกบุญนำแน่เนาะค่ะ แล้วก็บอกแนวทางตัวเลขกฐินเนาะค่ะ ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่ซองละแสนเนาะค่ะ เป็นซองละแสนกับซองละ 50,000 ของพ่อที่ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหน่เด้อค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ เป็นกำลังใจกับทางช่อง โจ พารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปกับแนวทางเนาะค่ะ พ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะ ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ขอให้ถึงรางวัลที่ 1 เด้อ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ